สวัสดีครับ วันนี้ S ทัศนะครับจะมาแนะนำร้านใน ลาซาด้า นะครับว่ามีสินค้าตัวไหนบ้างที่ท่านสามารถเลือกซื้อได้นะครับใน S ทัศนะครับมีสินค้ามากมายจำหน่ายในแพลตฟอร์ม ลาซาด้า นะครับเข้าไปที่แอป ลาซาด้า ครับให้เรา search ดูชื่อนี้เลยนะครับ S ทัศนะครับหรือพิมพ์ไปพิมพ์รายละเอียดสินค้านะครับตามที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับแล้วก็เลือก S ทัศนะครับก็จะโชว์ขึ้นมานะครับก็เรามีรายการสินค้าอยู่ 1,500 ชิ้นนะครับเรามีคูปองให้นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับในช่วงของ 4.4 นะครับเป็นการลดกระหน่ำนะครับเรามีสินค้าหลายๆชิ้นนะครับให้เราเลือกซื้อนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเผื่อท่านใดหาสินค้าชิ้นไหนอยู่นะครับเรามีสินค้าอะไรอย่างเช่น Honda Rebel Street 400 600 Revogo 250 400 650 Magma Boss 175 Phantom 150 200แล้วก็ปั๊มเบรกพวกเวฟพวกอะไรอย่างนี้นะครับเรามีนะครับสินค้าจำหน่ายราคาย่อมเยานะครับเรามีหลายๆอย่างนะครับให้ทุกท่านได้เลือกซื้อนะครับตอนนี้เรามีโค้ดให้นะครับก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ 4.4 ครับเราลดกระหน่ำเลยนะครับช่วงนี้ท่านใดต้องการชิ้นไหนนะครับลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับใน S ทัศนะครับเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับในร้าน S ทัศมีชุดซ่อมบอส175กองนะครับกองน้ำมันเกียร์ M271 นะครับเรามีหลายหลายรายการนะครับลองแวะเข้ามาชมในร้าน S ทัศได้ครับมอเตอร์ไดสตาร์ทรีเบล250อย่างเนี้ยนะครับเราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้นานๆนะครับสินค้าขายดีนะครับเราพามาดูสินค้าขายดีนะครับเนาะก็มีหลายๆตัวนะครับที่เราจำหน่ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าขายดีนะครับกองน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นของแท้นะครับ 4,074 บาทนะครับ เรามีสินค้านะครับ หม้อน้ำสตรีท 400 600 นะครับ กระจกข้างก๊อกน้ำมัน แผ่นเลื่อนปิด คอนโซล W204 กรอง M271 นะครับ เนาะฝาอย่างเงี้ยนะครับ คาบูนะครับรีวอโก้นะครับ แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ กรองนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าขายดีนะครับ ให้ท่านเลือกชมนะครับ มีหลายๆชิ้นนะครับ แวะเข้ามาดูได้นะครับเอสทัศยินดีให้บริการนะครับ เรามีสินค้ามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ อะไหล่รถเบนซ์อะไหล่รถ มอเตอร์ไซค์นำเข้านะครับ และภายภาคหน้าอาจจะมี BM เข้ามาครับ ท่านใดที่ มี BM หรือใช้ BM อยู่นะครับ เราจะนำมาจำหน่ายในราคาย่อมเยานะครับ ราคาก็ สามารถจับต้องได้นะครับ แล้วก็ดูแลทั่วถึงนะครับ เนาะ นี่คือเป็นรายการนะครับ สินค้าใหม่ๆก็มีหลายๆอย่างนะครับ เรามีมากมายเลยนะครับ 1,500 รายการนะครับ ก็ท่านใด ที่มองหาชิ้นไหนอยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับสำหรับเอทัศวันนี้ขอ จบรายงาน รายการสินค้านะครับแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการ สอบถามอะไรนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 095 540 8079 เอทัศยินดีให้บริการสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ